สบายดีเหล่า Unlocker ทั้งหลายเนาะ คลิปนี้เนาะจะมาสอนวิธีการแก้ สำหรับคนที่ใช้โปรแกรม Unlocktool ปลดมือถือปลดล็อกแล้วเนาะเวลาคลิกแล้ว Start แล้ว กดมือถือเชื่อมแล้ว คอมมันจะปิดปิดเปิดมาเนาะมันจะปิดเปิดมาเข้าหน้าจอสีฟ้าสีเขียว ถ้าเป็น Windows สิบ มันก็เป็นหน้าจอสีฟ้าเนาะถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด ก็หน้าจอสีเขียวอีกอย่างประมาณนั้นเนาะ มันเกิดจากอ่านี่เนาะรูปนี่เนาะนี่เนาะมันจะขึ้นมาประมาณนี้เนาะมันจะเตือนแบบนี้มันจะเตือนแล้วมันก็จะ บูตขึ้นมาในหน้าจอสีฟ้าแล้วมันก็จะ เปิดเข้ามาหน้าปกติอีกทีหนึ่งเนาะ อาการนี้มันเกิดจากหยังมันเกิดจาก เฮาติดตั้ง driver มันชนกันเนาะมันตำกันเขาบอกนะวิธีแก้ก็ง่ายๆแต่อันนี้เขาจะขอลองให้เบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวถามลูกค้าก่อน ตัวนี้เนาะลูกค้าจะปลดตัวนี้ แต่ปกติเนาะอาการนี่มันเจอแบบนี้นะปกติแล้วมันมักเจอกับพวก MediaTek เนาะ แต่ว่าลูกค้าบอกว่า สี่หนึ่งหนึ่ง นี่มันก็มีหลายโมเดลเนาะ หลายรุ่นแต่ว่าปกติแล้วอาการที่ว่าปลดแล้วหน้าจอมันดับมันมันจะเป็นอยู่ที่ MediaTek ปกติเนาะวิธีการแก้ของมันนะ วิธีการแก้ ให้คลิกไปที่ config เนาะ ให้ดาวน์โหลดตัวนี้ driver อัน lib ยู เอส บี นี่เนาะ driver ตัวนี้เนาะ ถ้าใครมีแล้วก็กดติดตั้ง คลิกเปิดขึ้นมา ดับเบิลคลิกเนาะติดตั้งมานะ คลิก next ไปเนาะคลิกยอมรับ next ไป next ไป next ไป มานี่คลิก finish หามาในหน้านี้เนาะจะพาคลิกเนาะ คลิกซ้อนกัน มาในหน้านี้จะพาคลิกให้เลือกมาคำว่า remove all device filter เนาะคลิก next ไป แยกเนาะเนี่ยมันจะถอนที่ตั้งออก เพราะว่าสาเหตุที่มันเป็นบ่ได้ก็คือ driver ของเรามันชนกันมันตามกัน คลิก remove ไปเนาะ ปิดไปทีหนึ่ง แล้วกดอีกทีหนึ่งอ่ะลองเบิ่งเผื่อเช็คอีกทีหนึ่ง นี่เนาะ success เห็นบ่ หลังจาก success แล้วเนาะ ให้มาในคำว่า MediaTek มาเลือกเอ่ออะไรตัวนี้ก็ได้นะ มาในนี้เราคลิก ยกเลิกก่อนก็ได้เห็นไหม ให้มันหยุดหยุดคำสั่งทำงานมันเนาะ อ่ะวันนี้จะลองปลดให้เบิ่งนะ ว่ามันผ่านบ่ เครื่องมันติดหยังเครื่องมันน่ะนะ
อันใดก็
เครื่องนั้นมันติดอีหยังเครื่องเจ้า
ติดรหัสหน้าจอ
โอเค อ่าปิดเครื่องแล้วก็กดเพิ่มเสียงลดเสียงเชื่อมกับคอม
โดยโดยโดยผู้เดียว
เนี่ยเห็นบ่ ถ้าว่าเราแก้งานถึกแล้วเนาะเราลบมันเพราะว่ามันซ้อนกันมันก็จะผ่านแบบนี้ โอเคผ่านเนาะอันนี้ก็คือง่ายๆเนาะเพราะว่าลูกค้าเขาปลดแล้วเนี่ยมันบ่ผ่านเนาะก็คือเครื่องมันปิดเปิดปิดเปิด มันปิดเปิดเข้ามาหน้าจอสีฟ้าเขาก็เลยให้เราปลดให้เขาก็เลยปลดให้เขาแก้ให้เขาเนาะ เขาก็ไล่ค่าบริการ สี่สิบพันกีบเนาะลูกค้าเนี่ยบ่อำ โปรแกรมลูกค้าที่เขาแก้ให้
อ่ามันขึ้นเต็มร้อยแบบนี้นะแสดงว่ามันได้แล้วบ่
เออได้แล้วได้แล้ว
แล้วเข้าใจเข้าใจหลายๆ
โอเคโอเค อันนี้ก็คือผ่านเนาะผ่านวิธีการแก้งานแก้ตัวที่เขาบอกเนาะถ้าว่าไผที่เตือนแบบเขาบอกก็คือถ้าว่าท่านผู้ชมใช้ Windows สิบ มันก็จะมา อ่าเวลาคลิกปุ๊บ Start ปุ๊บแบบนี้เนาะ อ่าโปรแกรมมันแล่นไปแป๊บเดียวแล้วมันก็จะปิด ปิดเปิดคอมแล้วมันขึ้นมาหน้าจอสีฟ้าเนาะ ถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด มันก็จะขึ้นมาหน้าจอสี สีเขียวเดี๋ยวจะเอารูปไปเบิ่งแปะขึ้นมาให้เบิ่งเนาะ ส่วน Windows เจ็ด นี่บ่แน่ใจเขาบ่เคยเจอเนาะส่วน Windows สิบ กับ Windows สิบเอ็ด เขาเจอแล้วเนาะ วิธีแก้ก็แบบนี้นี่แหละโอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ขอขอบใจ